ก็ในคอนตอนที่แล้วเนาะหลังจากที่นายเอกของเราเนี่ยก็ heat ใช่ไหมไอ้พระเอกมันก็เหมือนกับว่าจะสัมผัสได้เนาะว่าเออหน้าตาของนายมันแปลกๆนายต้องการที่จะมีเรื่องอย่างว่าเหรอนายเอกมันก็ไม่พูดเนาะพระเอกก็เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ถามว่านายต้องการแบบนั้นจริงๆเหรอ นายเอกมันก็เลยแบบบอกไปว่าตอนเนี้ยผมไม่ได้เมานะแต่ผมกำลัง heat อยู่แล้วดูเหมือนว่าผมจะต้องการแบบนั้นจริงๆ พระเอกมันก็ไม่เข้าใจสิ่งที่นายเอกมันพูดอะก็เหมือนกับว่าแบบ กำลังเมายาหรือเปล่าพูดอะไรก็ไม่รู้ภาษาอะไรฉันก็ไม่เข้าใจหรอกนะ แต่นายเอกมันก็รั้งตัวเอาไว้แล้วก็บอกว่าเออผมอะอยากทำมันจริงๆนะ พระเอกก็เลยถามอยากทำนี่คืออยากทำอะไรเหรอ นายเอกมันก็เหมือนมองเป้าอะก็แบบเอออยากทำเรื่องอย่างว่า แต่พระเอกมันรู้สึกเหมือนแบบมันยังงงๆอะมันไม่เข้าใจว่าไอ้ผู้ชายคนนี้คือใครถ้าอยากทำทำไมไม่ไปหาทำหน้าตาก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนขี้ริ้วขี้เหร่หน้าตาก็ดีทำไมต้องมายุ่งอะไรกับฉันพระเอกมันไม่เข้าใจไงมันก็เลยเดินหนีไปสูบบุหรี่ที่ห้องครัว ไม่นานนักนะไอ้นายเอกเนี่ยก็เดินตามเข้าไปนายเอกที่เห็นว่าพระเอกกำลังสูบบุหรี่ก็เลยไปยืนอยู่หน้าประตู พระเอกอะก็มองมองหน้าเนาะก็เลยเรียกให้ไอ้นายเอกอะเข้ามาพอมาใกล้ๆหน้าก็เห็นว่านายเอกมันแบบหน้าแดงอะตัวมันดูร้อนตัวมันเหมือนคนเหมือนกับว่าแบบต้องการเรื่องอย่างว่า พระเอกมันก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมคนเนี้ยถึงสามารถทำให้ตัวเองอะอยู่ในสภาวะแบบนี้ได้เพราะคนปกติอะมันน่าจะแบบหมดอารมณ์ไปสักพักหนึ่งเนาะแต่คนนี้ทำไมมันดูเหมือนเป็นคนมีอารมณ์อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยไอ้พระเอกมันก็แอบสงสัยก็เลยไปจับที่หน้าทีนี้ขี้บุหรี่เนี่ยมันก็เลยไปตกที่ไหปลาร้าของนายเอกนายเอกมันก็ร้อนก็เลยแบบกระซิกไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยขอโทษเนาะก็เลยไปเขี่ยๆออกให้น้ำตานายเอกมันก็ไหลออกมาเนาะพระเอกมันก็เลยงงแบบเดี๋ยวนะมันไม่ได้แบบ burn you เลยไม่ใช่หรอทำไมถึงแบบต้องร้องไห้ออกมาได้ล่ะ นายเอกมันก็แบบอ๋อผมร้อนน่ะแต่แบบไม่ได้ร้อนเพราะขี้บุหรี่หรอกนะจริงๆแล้วผมร้อนเพราะว่าตัวผมมันร้อนมากๆนายเอกเนี่ยก็เลยกระซิบเข้าไปใกล้ๆเนาะว่าแบบตอนนี้ตัวผมร้อนมากจริงๆพระเอกที่ได้ยินเนี่ยก็คือถึงกับขั้นแบบเหมือนมีอารมณ์อะเหมือนแบบคำพูดของนายเอกมันปลุกอารมณ์นางจริงๆนะตอนนี้บรรยากาศรอบตัวมันทำให้พระเอกรู้สึกว่าอยากมีเซิงสุดๆเลยพระเอกมันก็เหมือนทนไม่ไหวอะคือแบบถ้าอยากทำมากขนาดนั้นก็ได้แต่ฉันจะจัดให้พระเอกเนี่ยก็เลยลากนายเอกไปที่ห้องเลยเนาะแล้วก็กระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำ summer sale ก็หลังจากที่ทำอะไรกันเสร็จใช่ไหมไอ้นายเอกเนี่ยมันก็ตื่นขึ้นมามันก็พบว่าตัวเองอะแบบใส่เสื้ออื่นอะไม่ใช่เสื้อที่ใส่เมื่อคืนนายเอกมันก็จำได้แล้วว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้นมันจำได้ถึงขั้นที่ว่าแบบมันบอกให้พระเอกอะอย่าปล่อยข้างในนะอย่างเงี้ยไอ้นายเอกมันก็เลยถามเนาะว่านี่คุณทำอะไรกับผมลงไป พระเอกมันก็บอกว่าอะไรก็ทำในสิ่งที่นายอยากทำไม่ใช่เหรอ นายเอกมันก็จับไปที่ท้องแล้วมันก็เริ่มเครียดๆอะเนาะเพราะว่าเมื่อวานเหมือนไม่ได้ใส่ถอยอนม นายเอกมันก็เลยถามว่าแบบไม่ได้ใส่ถอยอใช่ไหม พระเอกมันก็ตอบว่าใช่แล้วนายจะกลัวอะไรเหรอ นายเอกมันก็เลยพูดตรงๆเลยเนาะว่านี่จะไม่ท้องใช่ไหมอ่ะคือมันแบบคือด้วยความที่มันอ่ะก็ไม่ได้มั่นใจอ่ะเนาะไม่ได้มั่นใจว่าพระเอกอ่ะมันเป็นเบต้าหรืออัลฟาแต่แค่รู้สึกว่าพระเอกมันมีกลิ่นอ่อนๆของอัลฟาแต่ถ้าเป็นอัลฟาจริงๆมันต้องกลิ่นแรงไงนายเอกอ่ะมันเลยเหมือนกับว่าปักใจเชื่อว่าพระเอกอ่ะเป็นเบต้าเนาะก็เลยเหมือนไม่ได้ซีเรียสมากเท่าไหร่แต่ก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าจะไม่ท้องใช่ไหม พระเอกมันอะที่มันอยู่ในโลกเนี้ยมันก็งงอะมันก็เลยไปทุ่มตัวนายเอกแล้วก็บอกให้นายเอกนอนไปเถอะไอ้สติเพี้ยนเนี่ยคือจะท้องได้ไงเนาะเป็นผู้ชายคือพระเอกมันก็คิดอย่างนี้ แต่นายเอกมันก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะแบบมันจะไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นจริงๆใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ถุงอะ ภาพเนี่ยก็ตัดไปในตอนเช้าเนาะนายเอกเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าพระเอกมันไปทำงานแล้วแหละนางก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นว่ามีเสื้อเนี่ยอยู่ตรงตักของนางซึ่งเสื้อราคาแพงมากนางก็เลยใส่เสื้อพอออกไปปุ๊บแม่บ้านเนี่ยก็ตรวจวัดอุณหภูมิเนาะ36.5 ก็ยังตัวร้อนๆอยู่แม่บ้านเนี่ยก็คือรายงานไอ้พระเอกทุกอย่างเลยเหมือนกับว่าพระเอกบอกให้รายงานทั้งหมดเนาะแม่บ้านเนี่ยก็เลยถามว่าหิวข้าวไหมไปกินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวคุณเหรียญจะกดเอา นายเอกก็เลยตอบตกลงงั้นก็ไปกินข้าวกัน ก็หลังจากกินข้าวสักพักหนึ่งนายเอกมันก็เลยตัดสินใจถามกับแม่บ้านเนาะว่าโลกเนี้ยมีแบบเพศกี่เพศหรอ แม่บ้านที่ได้ยินก็งงเนาะก็เลยบอกไปว่าก็มี2เพศนะมีเพศหญิงกับเพศชายคุณหมายความว่าอะไรหรอ นายเอกที่ได้ยินนะก็พอจะเรียบเรียงอะไรหลายๆอย่างได้แล้วก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าโอเคตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่ในโลกของฉันและฉันอยู่ในที่ที่มี gender แค่2เพศเท่านั้นคือเพศชายกับเพศหญิงสินะนายเอกมันก็แอบสงสัยเหมือนกันเนาะว่างั้นฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วทำไมฉันถึงยังเป็นโอเมก้าอยู่ฉันสัมผัสได้ว่าฉันยัง heat อยู่แต่คนอื่นไม่สามารถสัมผัสถึงกลิ่น heat ของฉันได้แล้วถ้าฉันเป็นโอเมก้าคนเดียวหมายความว่าฉันต้องทนทุกข์ทรมานต่อการ heat อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายอย่างนั้นเหรอ ไม่สิฉันจะกลับไปโลกเดิมของฉันได้ยังไงตอนนี้นายเอกมันก็เริ่มคิดแล้วก็ทบทวนเนาะว่าควรจะทำยังไงแล้วมันกำลังเกิดอะไรขึ้นหรือจะเอายังไงต่อนายเอกก็แอบสงสัยเหมือนกัน ภาพเนี่ยก็ตัดไปที่นายเอกก็ไปที่โรงพยาบาลต่างๆนานาเนาะเพราะว่าไอเหรียญเนี่ยก็ให้ลูกน้องอ่ะไปตรวจสุขภาพของไอ้นายเอกซึ่งพอตรวจเนี่ยปรากฏว่าร่างกายของนายเอกมันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนกับคนปกติอะแบบ feel เป็นเอเลี่ยนอะไรประมาณเนี้ยมันมีต่อมอะไรบางต่อมที่แบบหมอก็เหมือนไม่รู้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยหมอก็เหมือนกับว่าแบบนัดให้มาตรวจอีกเนาะเผื่อว่าแบบตรวจผิดพลาดหรือเปล่าอีลูกน้องเนี่ยก็ดูเนาะดูการตรวจผลตรวจอะไรต่างๆนานาเนี่ยเหมือนแบบนายเอกมันไม่ได้เป็นคนของโลกนี้จริงๆอะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปพูดกับคุณเหรียญยังไงกลัวว่าคุณเหรียญจะไม่เชื่อตอนนี้ลูกน้องคือเครียดมากๆนายเอกก็เลยบอกกับลูกน้องไปเนาะว่าถ้ามันผิดปกติก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะไม่เป็นไรหรอก ลูกน้องเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้หรอกครับทุกอย่างจะต้องเป็นปกติสำหรับคุณเหรียญเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณไปตรวจเพิ่มแล้วกันนะครับ นายเอกที่ได้ยินเนี่ยก็เลยพยักหน้างึกๆเนาะแล้วก็บอกไปว่าตรวจไปให้ตายยังไงฉันก็คงจะยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าฉันมาอยู่ผิดที่ผิดทางสุดๆก็หลังจากวันนั้นเนาะนายเอกเนี่ยก็ได้ไปเตรียมเอกสารอะไรต่างๆเพราะไอ้พระเอกมันก็บอกให้นายเอกเป็นคนเตรียมบอกให้ลูกน้องพาไปเตรียมนายเอกก็ไปเตรียมเอกสารในการสมัครงานนู่นนี่นั่นลูกน้องมันก็ยื่นเงินสดอันนึงให้เนาะแล้วก็บอกว่าคุณเหรียญเนี่ยเอาให้คุณแล้วหวังว่าคุณเนี่ยจะหาที่อยู่ใหม่ได้ในเร็วนี้นายเอกที่เห็นเนี่ยก็เลยแบบรับเอาไว้นิดเดียวเนาะแล้วก็บอกว่าขอบคุณซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนายเอกก็จะไปหางานทำแล้วก็จะไปหาที่อยู่ใหม่นั่นเองซึ่งงานที่นายเอกสมัครก็จะเป็นเกี่ยวกับพนักงานสวนสนุกเนาะมันน่าจะเป็นค่าแรงดีแล้วก็มีที่พักอยู่ฟรีนายเอกก็เลยเลือกที่นี่เป็นที่แรกนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ลูกของพระเอกอะมาเที่ยวนั่นเอง น่าจะไม่ใช่ลูกแท้หรอกนะถ้าจะไม่ผิดไอดึงคนนี้ก็มาเที่ยวเนาะกับพี่สาวมั้ง ซึ่งหลังจากเที่ยวกันเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าสร้อยคอของผู้หญิงอาจจะหายไป ผู้หญิงเนี่ยก็เลยไปปรึกษากับพวกพนักงาน นายเอกที่มาเห็นเนี่ยก็เลยแบบสงสัยนะว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยเดินเข้าไปถาม พนักงานผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่าสร้อยคอของลูกค้าเนี่ยหายไปเลยสิ แล้วดูเหมือนกับว่าจะเป็นสร้อยคอที่แพงมากๆด้วย ฉันควรทำยังไงดีนะ นายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยแบบไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวจะช่วยหาเอง ถ้าเจอเนี่ยเดี๋ยวเราจะติดต่อคุณไปแล้วกันนะ ไอ้ผู้หญิงเนี่ยก็เลยตอบตกลงเนาะ ก็เลยพาเด็กหนุ่มเนี่ยออกไปข้างนอก ในระหว่างที่นายเอกเนี่ยกำลังหาจี้นายเอกก็ดูเพลียๆแปลกๆมากๆเลย พนักงานผู้หญิงที่เห็นเนี่ยก็เลยถามว่าวันนี้พี่โอเคหรือเปล่าพี่เว่ยๆทำไมดูเหมือนกับว่าพี่จะป่วยๆเลย นายเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเหมือนกับว่าไม่ได้กินข้าวนะสิ แล้วก็เมื่อคืนไม่ได้นอนด้วยน่ะ สักพักหนึ่งก็คงจะหายดี ซึ่งในระหว่างที่นายเอกกำลังหาสร้อย ไอ้พระเอกก็มาเห็นไอ้นายเอกพอดี ไอ้เหรียญก็มาเห็น เหรียญที่เห็นว่าอ๋อเขามาทำงานที่นี่ก็แอบมองเนาะ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเท่าไหร่ แล้วก็พาลูกตัวเองเนี่ยกลับบ้าน หลังจากที่นายเอกเนี่ยก็นั่งหาจี้สร้อยเนี่ยจนว่าดึกเนาะ ก็ยังไม่เจอสักที พนักงานผู้หญิงเนี่ยก็เลยหาอะไรเนี่ยมาให้กิน แล้วก็บอกว่าถ้าไม่เจอวันนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็คงเจอเองนั่นแหละ นายเอกเนี่ยก็เลยบอกไปเนาะว่าเดี๋ยวฉันขอหาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ เผื่อว่าจะเจอในเร็วนี้ หลังจากที่นายเอกเนี่ยค้นไปค้นมาก็ไปเจอกับสร้อยจริงๆด้วย พนักงานผู้หญิงที่เห็นเนี่ยก็ดีใจมากๆ งั้นเดี๋ยวฉันจะรีบโทรหาเขา เผื่อว่าเขาเนี่ยยังอยู่ที่นี่ แต่ในขณะที่พนักงานผู้หญิงอ่ะกำลังจะไปโทรศัพท์อ่ะเนาะ ชีก็เผลอไปสะดุดล้ม แล้วก็สะดุดไปโดนไอ้นายเอกเข้า พนักงานผู้หญิงเนี่ยก็เลยขอโทษเนาะในความซุ่มซ่ามของตัวเอง แต่กลับกลายเป็นว่านายเอกก็สลบลงไปซะงั้น เหมือนกับว่าร่างกายนายเอกอ่อนแอมากๆ โดนอะไรกระทบนิดหน่อยก็คือแบบเป็นลมลงไปเลย พนักงานผู้หญิงเนี่ยก็เลยปลุกแล้วก็ถามว่านี่พี่เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงสลบไปล่ะ นายเอกก็บอกว่าเหมือนฉันจะเพลียมากจริงๆ ฉันคิดว่าฉันต้องรีบกลับห้องก่อนแล้วล่ะ หัวใจฉันเต้นไม่หยุดเลย พนักงานผู้หญิงก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันเนาะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย นายเอกที่รู้สึกเหมือนกับว่ากลัวว่าบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นตามที่ตัวเองคิดเนี่ยก็เลยไปที่ร้านขายยาเนาะ แล้วก็ไปซื้อที่ตรวจครรภ์นั่นเอง คือเหมือนกับว่าตอนนี้นายเอกแอบเริ่มสงสัยแล้วว่าแบบหรือว่าฉันกำลังท้องหรือเปล่า ถึงแม้ว่าในใจเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ท้อง 100% อยู่แล้ว เพราะว่าคนที่ทำอ่ะไม่ได้เป็นโอเมก้าไม่ได้เป็นเบต้าด้วยซ้ำมันจะมาท้องได้ยังไงเนาะ แต่นายเอกก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเพลียมากๆเลย ทั้งๆที่ปกติมันไม่เคยเพลียแบบนี้มาก่อนนะ นายเอกเนี่ยก็เลยซื้อที่ตรวจครรภ์เนี่ยกะว่าจะเอาไปตรวจ หลังจากที่นายเอกกลับมาที่ห้องแล้วก็พร้อมที่จะตรวจครรภ์แต่ก่อนจะตรวจเนี่ยก็แบบอยากจะกินอะไรสักนิดหน่อยเนาะ ก็นั่งนั่งกินกินไปกินมาก็รู้สึกเหมือนกับว่าจะอ้วก นายเอกก็เริ่มรู้สึกสงสัยแล้วว่าหรือว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ หน้าพ่อหน้าแม่เนี่ยก็เริ่มลอยเข้ามาในความทรงจำแล้วเนาะ พอรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าฉันฉี่ใส่อีแท่งนี้ปุ๊บแล้วมันขึ้น2ขีดอ่ะ มันจะเป็นปัญหาที่สุดเลย คือถ้ามันอยู่โลกเก่าอ่ะแล้วเราท้องมันยังปกติ แต่นี่มันไม่ใช่โลกที่เราอยู่แล้วถ้าเรายังท้องอีกอ่ะ ฉันจะแก้ปัญหานี้ยังไง ฉันจะเอาเด็กเอาไว้ไหมเพราะว่าฉันไม่มีเงินเลยไม่มีที่อยู่และฉันก็ลำบากมากๆนายเอกเนี่ยก็เริ่มน้ำตาไหลรินแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้สมองอะแบบพวก Monkey Mind มันคิดไปมั่วมากๆเลยแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองจะต้องมีปัญหาแน่ๆ หลังจากที่นายเอกกินข้าวเสร็จเนี่ยแล้วก็แบบเตรียมตัวเตรียมใจสักนิดนึงอะเนาะนายเอกเนี่ยก็เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็นั่นแหละไปฉี่ใส่อีแท่งนั้น หลังจากฉี่เสร็จปุ๊บสิ่งที่นายเอกไม่อยากให้มันเป็นที่สุดก็เกิดขึ้นปรากฏว่ามันขึ้น2ขีดใช่ตอนนี้นายเอกกำลังท้องนั่นเองนายเอกที่เห็นเนี่ยก็คือนั่งร้องไห้สนั่นเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่ออะคือตอนนี้คือเครียดมากๆเลยไม่สามารถรับมือกับแบบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้เลยสักนิดเดียวแก้ปัญหาไม่ได้เลยนายเอกก็ร้องไห้อยู่ในห้องน้ำมาเป็นชั่วโมงกว่าๆเพื่อนนั้นก็ถามนะว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมถึงอยู่ในนั้นนานจัง นายเอกเนี่ยก็เลยบอกกับเพื่อนเนาะว่าแบบคือว่าฉันขอยืมเงินนายได้ไหมพรุ่งนี้ฉันอยากไปตรวจอะไรบางอย่างเพื่อนนั้นก็เลยตอบตกลงเนาะว่าได้สิไม่มีปัญหาอะไรหรอกนายเอกเนี่ยก็เลยเอาเงินน่ะที่เพื่อนให้อะเอาไปหาหมอแล้วก็เหมือนกับว่าแบบไปปรึกษาหมอเฉพาะตัวแล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดเนาะแต่ไม่ได้พูดตรงๆว่าจะผ่าตัดอะไรหมอก็งงนายเอกก็เลยแบบบอกประมาณว่าถ้ามันถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วคุณช่วยผ่าตัดให้ผมได้ไหมอย่างเงี้ยหมอมันก็งงเนาะผ่าตัดอะไรเหรอคือคุณมาที่แผนกเนี้ยแต่คุณไม่พาเมียมาเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าคุณน่ะต้องการอะไรคนที่ต่อแถวเนี่ยเขาก็เริ่มรำคาญแล้วเนาะแบบผู้ชายมาปรึกษาเรื่องท้องแทนเมียเหรอทำไมไม่ให้ผู้หญิงมาปรึกษาเองเลยล่ะจะได้แบบตรงตัวไปเลย นายเอกที่รู้สึกเหมือนกับว่าตอนเนี้ยเหมือนโดนแบบพวกป้าที่ท้องอะมองเหยียดๆอะเนาะก็เลยแบบ รู้สึกอึดอัดอะพูดอะไรไม่ค่อยถูกเหมือนกัน นายเอกเนี่ยก็เลยตัดสินใจเดินออกจากห้องนั้นอะเนาะแล้วก็แบบไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงต่อก็เดินก้มหน้าก้มตาแล้วก็กะว่าจะไปทำงานต่อนั่นเองซึ่งระหว่างที่เดินน่ะไอ้พระเอกก็เดินผ่านพอดีก็ไม่รู้เหมือนกันพระเอกมาทำอะไรที่นี่ พระเอกที่เห็นน่ะก็งงว่าแบบเอ๊ะเขามาที่แบบแผนกฝากครรภ์ทำไม ไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปคุยกับหมอเนาะว่าหนุ่มเมื่อกี้เนี่ยเขามาทำไมเหรอผมขอข้อมูลของเขาหน่อยได้ไหม คนหมอเนี่ยก็เลยบอกไปเนาะว่าเขาแค่มาปรึกษาเรื่องอะไรบางอย่างแต่เขายังไม่ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนเลย เขาบอกว่าเขาต้องการรับการผ่าตัดแต่เขามาผ่าตัดที่แผนกตั้งครรภ์ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไอ้พระเอกเนี่ยก็แอบสงสัยเหมือนกันเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น พระเอกเนี่ยมันก็เลยเข้ารถแล้วก็แอบสงสัยเรื่องเกี่ยวกับเหว่ยเหว่ยว่าแบบเขามาที่นี่ทำไมแล้วเรื่องที่เขาพูดว่าเขาจะท้องเนี่ยหมายความว่าอะไรกันแน่นะตอนนี้พระเอกก็รู้สึกแปลก หลังจากนั้นเนาะภาพก็ตัดไปที่ห้องของไอ้เหว่ยเหว่ยนั่นเองในขณะที่เหว่ยเหว่ยเนี่ยกำลังนอนอยู่เพื่อนๆเนี่ยก็มาแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าวันนี้เนี่ยมีข่าวดีสำหรับนายด้วยนะนายจำผู้หญิงที่นายไปคืนสร้อยคอให้เขาได้ไหมเขาให้ของขวัญสำหรับนายคนเดียวเลย นายเอกมันก็เลยถามเนาะว่าของขวัญอะไรอย่างนั้นหรอ เพื่อนน่ะมันก็ให้ทายเขาเนี่ยให้ทิปนายได้ล่ะ นายเอกมันก็เลยนึกว่าแบบให้แบบ500 1,000อะไรประมาณนี้มั้งเนาะเพื่อนน่ะมันก็ส่ายหน้าหงึกๆเลยแล้วก็บอกว่าเขาให้การ์ดดำมาเขาให้นาย50,000เลยนะนายเอกที่ได้ยินนะก็คือแบบช็อกเลยเนาะ 50,000เนี่ยคือฉันสามารถเอาเงินพวกนี้เนี่ยไปเลี้ยงดูตัวเองได้สบายเลยนายเอกเนี่ยก็เป็นตกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงให้เยอะอะไรขนาดนั้น เอาล่ะนะพศเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็คงต้องติดตามใน EP หน้านะ สำหรับวันนี้เนี่ย noah bl ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า